สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ป้องไปสุกูสุคนครับผม มือนี้พาพี่น้องมาดักปลาไหลคือเก่าครับ เนื่องจากเอาตุ่มไปดัก บ่ค่อยถือพี่น้อง น้ำมันยังไหลอยู่ครับผม มือนี้ครับ น้ำหนองสา หลังบ้านนี่แหละครับผม เหยื่อเป็นใน หอยเชอรี่เด้อพี่น้อง เชอรี่กับไข่คือเก่าแหละครับ ผมบรรจุเหยื่อมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราไปลุยดักกันเลยครับผม ครับบางด้านห้อง ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ครับผม ไปพี่น้อง ลุยครับผม เพื่อหมันเพื่อหมัน <laughs> หลังแรกแหกหมันห้องพี่น้อง วันที่เขาจะดักเขาก็สั้นๆเหยื่อให้มันลงมาอยู่ทั้งผีครับผม เหยื่อเยี่ยมข้างโคก หาไม่เสียบคัดไว้จักหน่อยก็ดีกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะมาคัดที่หลังพี่น้อง หลังต่อไปครับผม หลังนี่คือหกหกเลยพี่น้อง จะหมุนใส่แล้วครับผม อ่ะ ต้องขึ้น นี่ปลาไหลบด หกคือ ไม่เสียบคัดไปเรียบร้อยครับผม หกหกหลัง ที่สามครับผม โอ้ไม่ดอกแท้ สามลังแล้วพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตดักให้พี่น้องเบิ่งสามลังเลยครับเด้อ ขออนุญาตไปดักให้มันแล้วครับผม ครับ ดักกับประมาณนี้แหละพี่น้องหาไม้เสียบคัดเสียบยังไว้ให้มันแน่นๆครับผม สภาพไม้พี่น้อง หกอึ้งตึง สาลังบ้านครับผม เดี๋ยวมื้อเช้าเขามาลุ้นนำกันพี่น้อง มายามบังลั่นนำกันครับผม เพื่อหมันเพื่อหมัน ติดตามครับพี่น้องผม สวัสดีตอนเช้าๆพี่น้องผม พาพี่น้องมาเก็บกู้บังลั่น ที่ดักไว้เมื่อวานนี่ครับผมเจ็ดหลัง น้องสาหลังบ้านเขานี่แหละครับผม ดักไว้ทั้งเบิดเจ็ดหลัง เกียเป็นไอเกียหอยเสลี ก็ไปไข่ไก่ครับผม หลังแหลกกันเลยพี่น้อง เพื่อหมันเพื่อหมัน <laughs> หลังแหลกเฝ้าครับผม ที่สองครับผม ดักไว้มึงฟังสั้นสั้น เอาได้บ่ล่ะ มอนมีเต็มอยู่พี่น้อง ฮะ โอ้มาแล้วครับเต็มแรกเขา เพราะว่าตรงไทยสิตกบนใหญ่ครับผม มันลูกปลาไหลบ่ <laughs> ไปเป็นน้องสาว นี่ สามหลังพี่น้อง มาลุ้นน้ำกันยาวๆเลยครับผม สามครับผม อ้าวมันมีเต็มอยู่พี่น้อง โอ้สุดครับ <laughs> มาแล้วมาแล้วพี่น้อง ที่สามมีเต็มครับผม วางไว้กัน หลังที่สี่ครับพี่น้อง รีวิวให้พี่น้องเบิ้งวันตัวหกหกตัวนี้ โอ้ย สี่ผาดครับผม สี่หลัง ผาดสองแล้วครับผม หลังที่หาพี่น้อง เอ้า ที่หากับเฝ้าอีกอะ โอ้ย เดี๋ยวเหลืออีกสองหลังพี่น้อง หลังที่หกแล้วพี่น้อง น้องซามองนิดใส่ไว้สองหลังครับผม ส่งคืออีกแล้วพี่น้อง ฮะ มีเตรียมอีกแล้วครับผม ตัวคือสิพิเศษปลาเล็หน่อยนี่แหละพี่น้อง ดังกลอกกลอก หลังสุดท้ายครับผม สุดท้ายท้ายสุด มันโมเนาะหลังสุดท้าย โอ้ ถ่ายโบยังเลยพี่น้อง เหี้ยอยู่ อ่ะ สรุปผลงานกันครับผม ว่าเขาจะได้จักเต็ม สองเต็มของพี่น้องหรือสาม เดี๋ยวจังเทเบิ่งน้ำกันพี่น้องผม ครับเดี๋ยวมาลุ้นผลงานกันพี่น้อง ได้ ได้ไปเจ็ดหลัง ผาดซี ผาดซี มีเตรียมสามครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เอเท่พี่น้องเบื้องต้นหลังที่มีเตรียมครับผม โอ้ เหมือนอิงติ่งแท้ อ่า ถือน้ำเขาได้แห้งแหน่มพี่น้องเด้อ โอ้ ใส่สวยเลยพี่น้องตัวนี้ เฮ้อ ไหนไหน ครับเมียหอยเสลี ใส่เป็นหัวเลยพี่น้องใส่เป็นโตเลย แยกหลังนึงครับผม โอ้ โอ้ตัวนี้ก็บ่ขี้ไล่เด้อพี่น้อง มาครับ โอ้ ทำเตรียมสวยๆเลยครับเมื่อนี้ ตัวแรกกันบนยี่ปันเลยครับสมัครคูณนี่แหละ ครับเตรียมแรกเขา ตัวสองเตรียมนี่โอ้ อะพอได้ออมพี่น้องพอได้ออม พอได้ปิ้งได้ออม พอได้กับเขาครับผม เจ็ดหลังได้สามเต็มพี่น้อง นะพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหล้วครับผม ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คอมเมนต์นะเป็นกำลังใจกันที่เก่าละครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องทุกผู้ทุกคน ที่เขามารับชมคลิปน้องกันจนจบ ขอให้พี่น้องโชคดี บุญรักษาพระคุ้มครองครับผม ห่างไกลจากโควิดพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผม คลิปนี้สวัสดีครับ หอยเชอรี่ <laughs> ไข่ไก่ครับผม